โอเคฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้กับรายการ For Zero Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับ mod โกงเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในหน้า minecraft ในเวอร์ชัน1.5.2 นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ 1.5.2 นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นหน้า skin ID แท้ของผมนะครับ ใครที่ว่าอยากสร้าง ID แท้นะครับ <coughs> แต่ผมไม่ใช้เหลี่ยมนะ ผมไม่ใช้เหลี่ยม ไม่ใช้เหลี่ยม แต่ผมใช้ ID แท้อยู่ ซึ่งก็นะ ผมก็มี ID แท้ที่สร้างเองด้วย อยู่ในเครื่อง iPad นะครับ อันนี้เป็น ID แท้ผม เนาะ โอเคเล่นเลย โอ้ อ๋อเซิร์ฟเดิมมานะครับ ค่าย Iron Golem ก่อนละกันเนาะ ผมเสกของมาค่าย Iron Golem ก่อน ได้ดาบมา ค่าย Iron Golem แป๊บนึง นะฮะ
พี่นิว
ขา
วันนี้เดี๋ยวน้อง จะลองไปถามแม่ดูว่า ไป ซื้อกระดาษกับเครื่องทำการ์ดวันแม่ได้ไหมเพราะว่าเพิ่งซื้อมาแล้ว
โอเค ก็เดี๋ยวลองถามแม่ดูแล้วกัน Iron Golem นะครับ ตัวมันหนักเป็นเหล็กเลยว่ายน้ำไม่ได้นะครับ เราก็เลยสามารถสู้กับมันได้ใต้น้ำอย่างเงี้ยมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าอยู่บนบกคุณไปตีเราอย่างนี้ เอ้ยคุณไปตีมันอย่างนี้ครับ คุณคงรู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ มันจะ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ลมหายใจหมด เดี๋ยวเราพักไว้สักครู่ก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง นะฮะ โอเคครับกลับมาแล้วครับ วันนี้อยู่กับตอนนี้อยู่กับ map Assassin's Creed นะครับโอ้ย นะครับ อยู่กับ map Assassin's Creed นะครับ ตอนนี้ อยู่กับ map Assassin's Creed ตอนนี้เดี๋ยวผมขอระบายตัวแป๊บหนึ่งของเต็ม อุ้ย มีเสื้อเกราะในตัวอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ เหมือนว่าเขาจะมีของอะไรมาให้อยู่เนาะ โอเค ไป เป็นแบบกระโดดนะครับ ใครไปหาโหลดในไอ้นี่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ MCPE Master นะครับ ไปหาโหลดได้ เนี่ยเป็นแบบกระโดดนะครับ เหมือนกำแพงไททันเลยเนาะ โอ้ย โอ้ ผมไม่ค่อยเก่งแบบกระโดดนะครับ
อากงจะให้ใครรักนะ
โอเคครับ โอ้ พอแค่นี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้ว นะครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub มาครับ หรือกด favorite กดแชร์ให้ด้วย ใครยังไม่ได้ดูเซิร์ฟคอมเพล็กรีวิวอะไรพวกนั้นนะครับ ให้กลับไปดูด้วย อย่าดูข้ามตอนนะครับ พยายามอย่าดูข้ามตอนเพราะมันจะพลาดแต่ละอย่างไปนะครับ
เบาก็เปิด
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวเซิร์ฟคอมเพล็กอีกนะครับโอเค นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูอย่าพลาด โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย